ครับ สวัสดีครับ วันนี้ Facebook ปาเก้เชียงใหม่ มีเจ้า Toyota Mighty X มานำเสนอนะครับ เป็น Mighty X ตอนเดียวปี สามแปด นะครับ คันนี้ภาษี หกเจ็ด ครับ แอร์เย็น แอร์เย็นฉ่ำครับ เป็นพวงมาลัย power นะครับ ขับสบายนะครับ คันนี้ครับ ขับสบาย รถพร้อมใช้ครับ สีสันผมให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สีสวย ดูรายละเอียดรอบคันนะครับ คันนี้เป็นสีเขียวนะฮะ เป็นรถบอดี้เป็นสีเขียว เอ่อ เป็นเขียวทหารนะครับ เขียวทหาร ภายในสุดคลาสสิกครับ เดี๋ยวพาวนดูรอบคันแล้วให้ชมภายใน แล้วก็ให้ชมห้องเครื่อง สตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับ นะครับ บางท่านเรียกสีเขียวทหารนะครับ สีสัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สวยมากครับคันนี้ครับ สวยมาก พร้อมใช้ มีกระบะแม็กไลเนอร์นะครับ มีกระบะแม็กไลเนอร์พร้อมใช้งานนะครับ ภาษี หกเจ็ด แอร์หนาวนะครับ แอร์หนาวคันนี้ ก็พวงมาลัย power ด้วยนะครับ ขับสบายครับ สีสันก็ตามสภาพ สวยสดใสเลยครับ สวยสดใส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ งานสีครับ สีเก็บเคลียร์ใหม่ให้ทั้งคันนะครับ เคลียร์ใหม่ทั้งคัน รอบคันสวยกิ๊บครับ ครับ เดี๋ยวพาไปชมภายในด้านซ้ายก่อนนะครับ พาไปชมภายในด้านซ้ายด้านขวา แล้วก็สตาร์ทเครื่องให้ฟัง แล้วก็เช็คระบบไฟรอบคันครับ มาดูภายในครับ ภายในสุดคลาสสิกนะครับคันนี้ครับ ภายในแผงประตูสวยงามนะครับ แผงประตูนี่เจ้าของเดิมหุ้มเป็นสีน้ำตาลครับ สีช็อกโกแลตนะครับ เอ่อ เจ้าของเดิมชอบสีช็อกโกแลตครับ ทำภายในเป็นสีน้ำตาล ก็คลาสสิกดีครับ คลาสสิก ต้องบอกว่าคลาสสิกครับ ภายในสะอาดนะครับ ภายในสะอาด เจ้าของดูแลดีนะครับ เบาะสวยงามครับ นี่ครับ เบาะสวยงาม เบาะสีช็อกโกแลตสวยงามครับ เจ้าของเดิมแต่งออกเป็นสีช็อกโกแลตน้ำตาลครับ เน้นสีน้ำตาล ช่ององช่องแอร์ก็สวยงามครับ ยังเป็นสีน้ำตาลเลยครับ ช่องแอร์ครับ ครับ ครับ ข้างในสะอาดมากนะครับ ข้างในสะอาดมาก ครับ ครับ สะอาดดูแลรักษาดีครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านขวาบ้างนะครับ พาดูด้านขวาบ้างนะครับ สีสวยมากครับคันนี้ครับ สีสวยมาก รถพร้อมใช้งานนะครับ ภาษีหกเจ็ดแอร์หนาวนะครับ เป็นพวงมาลัย power นะครับ ขับสบายนะครับ แผงประตู แผงประตูสวยงามครับ แผงประตูสวยงาม ภายในสะอาดสะอาดนะครับ ภายในสวยงาม คอนโซลไม่แตกไม่ร้าว ภายในคอนโซลสวยงามนะครับ เลขไมล์ สามแสนสี่หมื่นนะครับ รถใช้น้อยครับ เจ้าของดูแลดีนะครับ ทุกจุดสวยงามนะครับ จุดสวยงามสะอาดสะอ้านนะครับ ครับ พาไปสตาร์ทเครื่องกันนะครับ นะครับเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ เรามาไวนะครับ คันนี้แอร์หนาวนะครับคันนี้แอร์หนาวแอร์ลมแรงมากนะครับ คันนี้แอร์รับประกันความหนาวนะครับ ปิด เปิด นะครับ แอร์หนาวนี่ครับ แอร์ลมแรงนะครับ แอร์ลมแรงครับ เดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องกันนะครับ ห้องเครื่องสะอาดสวยงามนะครับ แห้งๆนะครับ รถเจ้าของดูแลรักษาดีนะครับ ครับเครื่องนุ่มๆครับไม่เคกนะครับ นี่ครับน้ำมัน power วนดีครับ ครับนุ่มนะ power ดีครับไม่มีเสียงหอนนะครับ เครื่องนุ่มๆไม่เคกนะครับ เครื่องฟิตไม่พ่นนะครับไม่พ่นนะครับ เครื่องยนต์สะอาดมากครับ ดูระบบน้ำกันนะครับ ระบบน้ำวนดีไม่มีฟองอากาศนะครับ เครื่องร้อนแล้วครับวาล์วเปิดแล้วนะครับน้ำวนครับน้ำวนดีครับ เช็คระบบไฟกันนะครับ ครับมาเช็คระบบไฟรอบคันกันนะครับ ไฟรอบคันกันนะครับ ครับ ไฟรอบคันติดนะครับ ครับ โตโยต้า Mighty X ครับ ปี สามแปด นะครับ ตอนเดียวครับพวงมาลัย power นะครับ ภาษีหมด สองห้าหกเจ็ด นะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับคันนี้ครับ แอร์เย็นฉ่ำครับ ครับท่านในกำลังมองหาใช้งานอยู่ครับ สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า เก้า ครับ หรือ Facebook ปาเก้เชียงใหม่นะครับ Facebook ปาเก้เชียงใหม่ขายจริงส่งจริงนะครับ ขายจริงส่งจริงเข้าไปดูโปรไฟล์การซื้อขายกันได้นะครับ Facebook ปาเก้เชียงใหม่ครับผม ติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า เก้า ครับ รถพร้อมใช้งานครับคันนี้รถพร้อมใช้งานครับ สีสัน สวยกริบรอบคันนะครับ สวยกริบรอบคันเจ้าของดูแลรักษาดีนะครับ วิ่งน้อยครับ